ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะนกก็จะมาแนะนำตำรับยาสมุนไพร อีกหนึ่งตำรับนะคะ ตำรับยาสมุนไพรอันนี้นะ เป็นตำรับยาที่อยู่ในยาสามัญประจำบ้านนะคะ ยาสามัญประจำบ้านแผนไทยนะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ขนานนะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในตำรับ ยี่สิบสี่ ขนานหนึ่งในนั้นนะคะ อันนี้ก็คือตำรับยาเขียวหอมนะคะ เรามาดูนะ ตำรับยาเขียวหอมเนี่ยจะประกอบด้วยตัวยาหลากหลายตัวนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะ อ่ะว่ามีสมุนไพรอะไรบ้าง อันนี้นะจะเป็นยาสมุนไพรเนาะตัวยาที่นกยกตัวอย่างนะบางตัวเท่านั้นนะคะ เพราะว่าบางตัวเนี่ยนกก็กดไปแล้วนะคะอ่ะเรามาเริ่มที่ตัวนี้นะคะ เกสรนะคะ เกี่ยวเรื่องของเกสร อันนี้ก็จะเป็นสารพี นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นดอกสารพีนะคะ ตระกูลดอกไม้อันนี้ก็จะเป็นพิกุล นะคะ ดอกพิกุลนะ อันนี้บุญนาคนะคะ มาดู ตระกูลดอกก่อนนะ อันนี้บุญนาคนะคะ เห็นไหม นี่อันนี้บุญนาคนะคะ แล้วก็ เกสรบัวหลวง นะคะ ในยาสามัญประจำบ้านนะคะ เราจะไม่มีมะลินะนะคะอ่ะเรามาดูตัวยาต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือใบพิมเสน นะคะ ใบพิมเสน อันนี้นะคะหมากผู้หมากเมียนะคะ นะคะ อันนี้ก็คือแฝกหอมนะคะ นะคะ อันนี้คือแฝกหอมนะคะนี่ลักษณะจะเป็นพวงๆอย่างนี้นะคะ อันนี้สันพ้าหอมนะคะ ต่อมานะอ่ะอันนี้ก่อนดีกว่า ว่านร่อนทองนะคะ ถ้าดูภายนอกนะมันจะลักษณะเหมือนขมิ้นแห้งนะคะ หักดูเนาะเนี่ย มันก็จะเป็นสีเหลืองๆนะคะแต่ว่ากลิ่นนะ กลิ่นอ่อนๆนะคะหอมอ่อนๆมันจะไม่เหมือนขมิ้นชันถ้าขมิ้นชันนี่คือจะสีเหลืองเข้มนะคะเหลืองเข้มกว่านี้นะออกแดงๆด้วยซ้ำนะคะแล้วก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวของขมิ้นชันนะคะอันนี้นะในตำรับยาหอมจะใช้แค่ว่านร่อนทองค่ะ เรามาดูอีกตัวหนึ่งตัวนี้ระย่อมนะคะ ระย่อมนะ ก่อนที่จะเอาไปปรุงเป็นยานะคะก่อนที่จะไปบดแหละเดี๋ยวนกต้องเอาไปคั่วก่อนนะคะอันนี้เอามาให้ดูกันก่อนนะอันนี้ยังไม่ได้คั่วนะคะอันนี้เรียกว่าระย่อมนะคะอ่ะ อันนี้คือว่านกีบแรด นี่นะคะอันนี้คือว่านกีบแรด นกหักให้ดูเนาะจะเป็นเหลืองอ่อนๆนะคะ ไม่มีกลิ่นนะหักแล้วดมก็ไม่มีกลิ่นนะธรรมดาเลยนะอันนี้นะคะเดี๋ยวมาดูสามตัวนี้นะที่ในตำรับยาหอมนะขาดไม่ได้เลยสามสหายเขาเรียกว่าสามสหายนะตัวแรกก่อนตัวแรกก็คือตัวนี้นะคะ เนี่ย นะ เหมือนทางมะพร้าวเหมือนกันเนาะอันนี้เรียกว่าเนรภูสีนะ คะเนรภูสี ตัวต่อมาก็คือมหาสดำ มหาสดำเนาะอย่างที่เรารู้กันแล้วก็จะเหมือนเวเฟอร์เหมือนขนมเนาะเวเฟอร์รสช็อกโกแลตนะคะ อันนี้เรียกว่ามหาสดำนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะพิษณา ลักษณะของพิษณาจะมีขีดๆที่ไม้นะคะ อ่ะเขาเรียกว่าสามเกอนะคะในยาหอมในตำรับยาหอมเรียกว่าสามสหายก็คือเนรภูสีมหาสดำและพิษณานะคะอ่ะตัวต่อมานะตัวนี้นะเขาได้ตัดออกจากบัญชียาไปแล้วนะคะอ่ะนะคะก็คืออันนี้คือไคร้เครือนะคะ อันนี้คือไคร้เครือนะคะเป็นแบบนี้ อืมกลิ่นมันมีกลิ่นนะอืมกลิ่นหอมเหมือนไม่ไหม้หน่อยนะคะอันนี้เรียกว่าไคร้เครือนะคะอ่ะวันนี้นะคะนกก็เอาตำรับยาเขียวซึ่งเป็นหนึ่งในตำรับยาสามัญประจำบ้านยี่สิบสี่ขนานเอามาฝากเพื่อนๆให้ได้ดูกันนะคะนะคะค่ะติดตามนะต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ